สามข้อ ตัวใคร โจทย์ให้ดีนะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะ ถาม สัตว์ชนิดใด ชนิดใด ต่อไป ตลอดชีวิตของมันเลยอะ มันไม่ต้องกินน้ำ กินอาหารก็สามารถมีอายุอยู่ได้เป็นปี สัตว์ชนิดใดไม่กินน้ำไม่กินอาหารนะคะ ก็น่าจะมีอายุอยู่ได้ประมาณเป็นปีเหมือนกัน ระหว่างหนึ่งเลย หมีแพนด้า สองทากรู้จักทากป่ะ เออ สาม กะยาง มีทาก นะคะ นกกระยาง แล้วก็หมีแพนด้า กนกพงศ์อินุตอบอะไร ฮะ ตอบทาก จ้ะ อะ เปาเปาตอบอะไร ไม่เห็นเป็นไรเลยผิดก็ไม่เป็นไรดิถามเฉยๆความรู้รอบตัว เปา เปาอยู่ไหมหรือเปาหลับ เปาตอบอะไรแพนด้าทากนกกระยาง เออนกกระยาง ต่อมา ไซมอนไซมอน ไซมอนตอบอะไร หมี อ่า ใครเนี่ยธินกิจมันเข้ามายังอะ ธินกิจไม่ได้เข้ามา ไอ แอลแอลตอบอะไร แอล ยังอยู่ไหม เออหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ซิมิลาน ซิมิลานตอบตัวอะไร ซิมิลานอยู่ไหม ซิมิลานตอบอะไร ตอบอะไร อะค่ะซิมิลาน แก้มแก้มตอบอะไร หมีไอ้ฟุกตอบอะไร ให้ ให้เลือกมาเอาอะไร หมี เอามา ก็ วิโก้ วิโก้ วิโก้ตอบอะไร ทาก ไอพิงพิง ตอบอะไรดี อะฟังให้ดีนะ เมื่อกี้มันมีมันมีคนแบบแอบ search อินเทอร์เน็ตอะไอ้ฟุกมันแอบ search ใช่ปะแต่ว่าจริงๆอะไม่ไม่ไม่แก search แต่จริงๆอะเขาบอกว่าหมีอะฟังคุยดีนะครูอธิบายให้ฟังหมีอะมันไม่กินน้ำอะมันอยู่ได้เพราะว่ามันกินพืชพวก ไผ่พวก ไม้พวกผลไม้อะในนั้นอะมันมีน้ำ แต่ทีเนี้ยครูบอกว่ามันอดอาหารด้วย แล้วก็อดน้ำได้ด้วยเป็นปีๆเพราะนั้นมันตอบหมีอะมันเป็นไปไม่ได้ คำตอบก็คือทากนั่นเอง เออคนที่ถูกมีนุกับมีวีโก้ อืม อืม ตามนั้น อะทีนี้ ต่อต่อ พอบอกปุ๊บอะนะ ไอ้เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะคำถามข้อที่สองถามว่า มนุษย์เรา มนุษย์เรา มีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น มนุษย์เรามีกระดูกกี่ชิ้น แล้วพี่พัด search อย่างเดียวเลย มนุษย์เรามีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น สองร้อยหกชิ้นกับสองร้อยแปดชิ้น สองร้อยหกชิ้นกับสองร้อยแปดชิ้น อะ ใครใครว่า ใครว่าสองร้อยหกชิ้นบ้าง บอกชื่อมา อะนุ นุเป็นสองศูนย์หก เดี๋ยวก่อน ใครวีโก้เท่าไหร่สองร้อยหกเหรอ อะ L L กี่ชิ้น ผิงผิงอะผิงผิงว่ากี่ชิ้น search กันใหญ่เลยอะดิ <laughs> กระดูกในร่างกายของเราจะมีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทั้งหมดเลย เดาเป็นการเดาที่ ต่อมาเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ไปเตรียมตัวเรียนเลยนะคะ พร้อมยัง พร้อมหรือไม่พร้อม อืม อะ ทีนี้ดูการเปรียบเทียบเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ การเปรียบเทียบเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เห็นรูปไหมนะคะ การเปรียบเทียบเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะ พอพูดถึงเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ ดูการเปรียบเทียบนะคะ อ่า เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เขามีลักษณะแตกต่างกัน อันดับแรกเลยสิ่งที่เห็นที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนคืออะไรบ้าง อืม รูปทรง ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม อืม รูปแรกนะคะ เป็นส่วนของเซลล์อะไรลูก เซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์จะมีรูปร่างค่อนข้างเป็นไงลูก กลม แต่เซลล์พืชจะมีรูปร่างสี่เหลี่ยม เข้าใจยัง อันนี้คือเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์ร่างกลมเซลล์พืชมีรูปร่างเป็นสีอะไรนะ สีอะไร สี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างของข้างรูปร่าง ต่อมาความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ในข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่าเซลล์พืช เซลล์พืชมีอะไรนะ มีผนังอะไร เออ เซลล์พืชจะมีผนังอะไรคะ เซลล์ แต่เซลล์สัตว์มีไหม ผนังเซลล์ไหมลูก มีมีสัตว์มีผนังเซลล์ เซลล์สัตว์เซลล์หรือมีเรียนไปเองเช็คตอบไปเร็วสัตว์มีผนังเซลล์ไหมไหมคะ ไม่มี แต่เซลล์พืชทำไมมีผนังอะไรคะ มีผนังเซลล์เซลล์ทำหน้าที่อะไรเอาหยิบสมุดขึ้นมาจดตามครู เด็กหยิบมาหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ เขียนยัง หยิบหยิบหยิบขึ้นมา อ่ะ แล้วเขียนตามครู เขียนวันที่ เขียนยังคะ เขียนตามที่ครูบอก อ่ะเร็วๆ ไม่ไม่ไม่เขียนตามครูก่อน ผนังเซลล์ อ่ะ เขียนผนังเซลล์ เฮ้ย ตามทันปะเนี่ย ผนังเซลล์ อ่ะเร็วๆ พร้อมยัง พร้อมยัง อะเขียนตามครูผนังเซลล์ ผนังเซลล์ เขียนยังคะเด็กๆ ไซมอนเขียนยังลูก ผิงผิงเขียนยัง แอลวะลูก แก้มเขียนยังแก้ม อะผนังเซลล์ มีหน้าที่ เขียนตามนะ ผนังเซลล์มีหน้าที่ มีหน้าที่นะคะ ห่อหุ้มเซลล์ ห่อหุ้มเซลล์ ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเซลล์นะคะ ทำให้เซลล์แข็งแรง เขียนทันไหมลูก อ่า ผนังเซลล์นะคะ ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเซลล์ ทำให้เซลล์แข็งแรง มีรูปร่างคงที่ มี รูปร่าง คงที่ ทันไหม พบในพืช เท่านั้น พบในพืชเท่านั้น ทันไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นผนังเซลล์พบในไหนเท่านั้นลูก ในพืช ทำหน้าที่ทำหน้าที่อะไร ผนังเซลล์อะมันจะพบในพืชมันอยู่ด้านนอกสุดก็คือเปลือกของไม้อะรู้จักเปลือกไม้ไหม เนี้ย จากอันเนี้ย ผนังเซลล์อะมันมีเฉพาะ พืชเท่านั้นใช่ไหม มันก็เลยทำให้เวลาที่พืชตายอะพืชมันเลยไม่เน่าเปื่อย พอพืชมันตายอะมันจะค่อยๆเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็แห้งไป แต่พอมาเป็นสัตว์อะเวลาที่สัตว์มันตายอะ หนังเซลล์อะ เออมันก็จะทำไมลูก เน่า ใช่ อย่างมนุษย์เรามนุษย์เรามีผนังเซลล์ไหม มีไหม ใครตายแล้วไม่เน่ามีไหม ไม่มี เออ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราอะไม่มีผนังเซลล์ สัตว์ก็ไม่มีผนังเซลล์ อันที่มีคือใครเท่านั้น เออ เท่านั้น ต่อมา อันต่อมานะ นะ ข้อต่อมา ข้อที่สามดูเลขสามของครู เห็นอันที่สามไหม เห็นข้อที่สามไหม ข้อที่สามอะไร อืม เยื่อหุ้มเซลล์ พืชก็มีสัตว์ก็มีถูกไหมคะ เยื่อหุ้มเซลล์ มีทั้งพืชและสัตว์อ้าวเขียนตามครูลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง พร้อมยัง เยื่อ หุ้ม อะ เยื่อหุ้มเซลล์ ทันไหม เยื่อ เซลล์ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ ควบคุม ควบคุม ปริมาณ ควบคุมปริมาณ และชนิดของสาร ควบคุมปริมาณและชนิดของสาร ที่เข้าออกจากเซลล์ ที่ เข้า ออกจากเซลล์ ออกจากเซลล์นะ เพราะฉะนั้นคำว่าเยื่อหุ้มมันมีลักษณะเป็นบางๆนะคะทำหน้าที่เลยคือควบคุมปริมาณของสารเข้าและสารออก เรียกว่าเอาเขียนตามครูอีกอันนึง เรียกว่า เยื่อเลือกผ่าน ยอเอือเยอเยอไม่เอกเยื่อรอเอือกอเลือกแล้วก็ผ่านผออนอผอพึ่งสระอานอหนูไม่เอกนะคะเยื่อหุ้มเซลล์เรียกอย่างว่าเยื่อเลือกผ่านนะคะลูก อันนี้เยื่อหุ้มเซลล์มันจะมีทั้งเซลล์พืชแล้วก็เซลล์อะไรเลย เซลล์อะไร เซลล์สัตว์อ่าต้อง ต่อมา อีกอันหนึ่งมาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ พืชมีอะไร พืชมีอะไรลูก มีคลอโรอะไรคะ อ่าแต่สัตว์มีคลอโรพลาสต์ไหม เอาฟังไว้ดีนะคลอโรพลาสต์กับคลอโรฟิลล์มันคนละความหมายกันนะ คลอโรพลาสต์คือเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างคลอโรฟิลล์ แต่คลอโรฟิลล์ที่ในการสังเคราะห์ด้วยอะไร แสง นะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์พืชมีคลอโรพลาสต์แต่ถ้าเซลล์สัตว์มีคลอโรพลาสต์ไหมคะ มีเราจะเห็นว่าพืชเนี่ยมันสามารถสังเคราะห์แสงได้ เพราะว่าพืชมันมีคลอโรพลาสต์แล้วก็คลอโรพลาสต์มันก็ทำหน้าที่สร้างคลอโรฟิลล์นั่นเอง อืมแต่สัตว์มีไหมไอ้ผิงผิงบอกว่าเลี้ยงกระต่ายไว้ไม่ต้องให้อาหารมันหรอก เดี๋ยวมันออกไปตากแดดมันก็อิ่มแล้ว ได้ป่ะ ไม่ เพราะว่ากระต่ายของไอ้ผิงผิงมันไม่สามารถอะไรได้ สั่งอะไร เออ มันไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเอง ตรงนี้งงไหมลูก อืม ต่อมาข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ เราบอกว่า ถ้าเป็นเซลล์พืชจะไม่มีเซนอะไรคะ เซนทริโอล แต่ถ้าในเซลล์สัตว์จะมีอะไรคะ เซนทริโอล เซนทริโอลทำหน้าที่อะไรนะคะลอง search หาข้อมูลแล้วตอบคำถามครูมาสิว่าเซนทริโอลทำหน้าที่อะไร ให้เวลาที ลองหาซิคำว่าเซนทิโอดหน้าที่ของมันคืออะไร ได้ไหมเซนทิโอดอะ อินเทอร์เฟซ อืม เซนทิโอดนะคะหน้าที่ของมันเลยคือมันจะช่วยสร้างเซลล์เหมือนเซลล์สืบพันธุ์น่ะ ส่วนมากก็ต้องอยู่ในพวกของสัตว์เมื่อมีการเจริญเติบโตพวกนี้นะคะอันนี้ก็คือโครงสร้างโครงสร้างนะการเปรียบเทียบเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะว่าแต่ละอันมีหน้าที่อะไร อะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้งานทำแล้วเดี๋ยวเราจะออกซูมก่อนแล้วเราจะมาเจอกันในคาบสอง ในคาบสองครูขอเป็นเก้าโมงสี่สิบนาทีทันไหม อะ ครูจะให้ทำอะไรบ้าง ลอกตารางอันนี้ใส่ลงไป ตารางการเปรียบเทียบเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์อะเข้าใจปะ เขียนใส่ลงไปในสมุดแล้วส่งครูมาถ่ายรูปส่งครูมาเลยครูให้เวลา ครึ่งชั่วโมงอะเดี๋ยวครูจะส่งรูปไปในกลุ่ม อะเดี๋ยวออกก่อนเลยนะ อืมจดหมดเลย อ่าโอเคนะ เดี๋ยวครูออกก่อนเพราะเวลามันจะหมดเหมือนกันอันเนี้ยโอเค